สรุปไฟมาเลี้ยงที่ปลั๊กหัวฉีดนะครับ แต่พอตอนกดสตาร์ทอะไฟมันเหมือนกล่องมันไม่สั่งให้ไฟมา ที่หัวฉีด ไล่ไปไล่มาก็น่าจะเป็นที่เซ็นเซอร์ไม่ใช่เป็นกล่อง ประเด็นคือรถมันเปลี่ยนจอมาเป็นจอแต่งแล้วมัน ไม่โชว์หาอะไรเลยนะ มันต่ออะไรไม่ได้ไฟเกจน้ำมันก็ไม่ขึ้น ความเร็วก็ไม่ขึ้น ความร้อนไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นขึ้นอยู่แบบนี้เลย ต่ออะไรไม่ได้ แนะนำใช้ของเดิมดีสุดแล้วครับรถนะอันนี้ก็ติดแล้ว ซ่อมแล้วซ่อมอีกคันนี้ <laughs> จอดรอจริงๆซ่อมเสร็จไปแล้วรอบนึงนะแล้วก็จอดรอลูกค้าไม่มาเอาสักทีนี่ผ่านไปเดือนหนึ่งก็โดนค่าจอดไปแล้วนะครับเดือนหนึ่งวันที่5ที่ผ่านมาเอง ตอนนี้ก็รอลูกค้ามาเอาต่อไป